สวัสดีครับวันนี้เป็น อี พี สาม นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตก็คือ arithmetic sequence เป็นลำดับที่มีผลต่างของพจน์ที่ n บวกหนึ่งกับพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัว ผลต่างก็คืออะไรอ่ะผลต่างก็คือการเอามาลบกันนั่นเอง นะลบกันแล้วมีค่าคงตัวหมายความว่าเอาตัวที่สองลบตัวที่หนึ่งเนี่ยมันจะได้ค่าคงตัวค่าคงที่ตัวหนึ่ง เราจะเอาตัวที่สามลบตัวที่สองก็มีค่าเท่ากันนะ เอาตัวที่สี่ลบตัวที่สามต้องเอาตัวที่ติดกันนะเอาตัวหลังลบตัวหน้าจะมีค่าเท่ากัน เราเรียกว่าผลต่างร่วมนะนักเรียน เราแทนด้วยตัว d ซึ่งการจะหาพจน์อะไรก็ตามเนี่ยเราใช้สูตรนี้เลย an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นะนักเรียนเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนักเรียนจะหาพจน์ที่ห้า ก็ใช้สูตรนี้แต่สิ่งสำคัญในเรื่องของลำดับเลขคณิตก็คือนักเรียนจะต้องรู้พจน์ที่หนึ่ง และรู้ตัว d ก่อน นะโจทย์จะต้องบอกมา ถ้าไม่บอกมาเราก็สังเกตเอาเอง แล้วเราก็หา ตัว d โดยการเอาตัวหลังลบตัวหน้าจะเอาคู่ไหนก็ได้นะ อ่าเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ เราจะได้ว่า เอ หนึ่ง เนี่ยคือเลขสองใช่ไหม ตัว d เนี่ยเกิดจากเอาตัวหลังลบตัวหน้าก็คือห้าลบสองเหลือสามทำไงเราถึงรู้ว่าเป็นเลขคณิตนักเรียนสังเกตดูว่ามันห่างเท่ากันนะถ้าห่างเท่ากันแสดงว่าเป็นลำดับเลขคณิต นะ อ่าตอนนี้เราจะหา เอ สามสิบ นักเรียนใส่สูตรก่อน เอ สามสิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สามสิบลบหนึ่งเหลือ ยี่สิบเก้า d นะเราก็แทนค่าลงไป เอ หนึ่ง เรารู้แล้วสอง บวก ยี่สิบเก้า คูณด้วยสาม นะ อ่ะก็หาออกมาสิ ก็เป็นสองบวกด้วยแปดสิบเจ็ด นะกลายเป็นแปดสิบเก้านะ ตอบ อ่ะต่อไปข้อต่อไป หา เอ หนึ่ง ก่อน เอ หนึ่ง เท่ากับสิบเจ็ด d เท่ากับเอาสิบสี่ลบด้วยสิบเจ็ดนะ เหลือลบสาม เพราะฉะนั้น เอ สามสิบแปด มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สามสิบแปดลบหนึ่งเหลือสามสิบเจ็ดคูณ d ก็แทนค่าลงไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ เหลือลบเก้าสิบสี่นะครับ ต่อไปข้อที่หก กำหนด เอ ห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ เอ สิบแปด เท่ากับ แปดสิบเก้า อันนี้เราจะเห็นว่าโจทย์บอกมาสองตัว แต่โจทย์ไม่บอก เอ หนึ่ง กับ D มาให้เนาะ ไม่เหมือนตัวอย่างที่แล้วสองข้อนะ สี่กับห้านี่โจทย์บอกมาเลย แต่มาตัวอย่างนี้โจทย์ไม่บอกนักเรียน ทีนี้เขาให้สองตัวมาแสดงว่า เราต้องตั้งเป็นสมการ สมการแรกคือ เอ ห้า สูตร เอ ห้า ก็คือ เอ หนึ่ง บวกด้วย สี่ ดี มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ เราให้ชื่อเป็นสมการที่หนึ่ง เราจะเห็นว่า เอ หนึ่ง เราไม่รู้ตัว D เราไม่รู้เราเลยติดไว้ก่อนเนาะ ต่อไป เอ สิบแปด เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สิบเจ็ด ดี คือ แปดสิบเก้า เป็นสมการที่สอง นะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องหา เอ หนึ่ง กับหา D ให้เจอก่อนพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ไปแทนในสูตรของ เอ ห้าสิบเอ็ด อ่า วิธีการแก้สมการก็คือเราจะเห็นว่า เอ หนึ่ง มันเท่ากันแล้ว นักเรียนก็เอามาลบกันเลย คือครูเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง หายไป สิบเจ็ด ดี ลบ สี่ ดี เหลือ สิบสาม ดี แปดสิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ หกสิบห้า เพราะฉะนั้น D มีค่าเท่ากับ หกสิบห้า ตั้งหารด้วย สิบสาม ได้ ห้า พอดีเลย เราได้ค่า D ละ เราก็จะหา เอ หนึ่ง ได้โดยการแทน แทนตัว D นี่แหละ ในสมการไหนก็ได้นะ เราครูแทนในสมการที่หนึ่งนะ ก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง บวกด้วย สี่ คูณ ห้า ใช่ไหม เท่ากับ ยี่สิบสี่ แสดงว่า เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบด้วย ยี่สิบ เหลือ สี่ เรารู้สองตัวนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถหา เอ ห้าสิบเอ็ด ได้นะ แทนสูตรลงไป เอ ห้าสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย ห้าสิบ ดี นักเรียนแทน เอ หนึ่ง ลงไปด้วยเลข สี่ ใช่ไหม บวกด้วย ห้าสิบ คูณ ห้า กลายเป็น สี่ บวกด้วย สองร้อยห้าสิบ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสี่ นะ นี่ก็จะเป็นคำตอบตามที่เราต้องการนะครับ เอ ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง อ่า ครูจะรอให้นักเรียนเขียนก่อน ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ ต่อไปตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างที่เจ็ดกำหนดพจน์ที่หนึ่งเป็นยี่สิบ ผลต่างร่วมเป็นลบสี่จงหาพจน์ที่สิบสอง อันนี้คือ เอ หนึ่ง โจทย์ให้มาแล้วผลต่างร่วมก็คือตัว d ให้มาแล้วสบายเลยตอนนี้ นะเราก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง เนี่ยคือยี่สิบ ตัว d เนี่ยคือลบสี่แล้วเราจะหา เอ สิบสอง แล้วก็ใส่สูตร เอ สิบสอง ลงไปก็คือ เอ หนึ่ง บวกด้วย สิบเอ็ด ดี แทนค่าลงไป ยี่สิบ บวกด้วย สิบเอ็ด คูณลบสี่ ก็กลายเป็น ยี่สิบ ลบสี่สิบสี่ เหลือลบยี่สิบสี่นะก็เป็นคำตอบ ข้อนี้ไม่มีอะไร ต่อไปข้อที่แปดจำนวนระหว่างยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่หารด้วยเจ็ดลงตัวมีกี่จำนวน หารด้วยเจ็ดลงตัวนะแสดงว่ายี่สิบห้าเนี่ยเจ็ดหารไม่ลงตัวเราก็ต้องหาลำดับหาตัวแรกให้เจอก่อนว่า ไอ้เลขเจ็ดหารลงตัวเนี่ยตัวแรกที่มากกว่ายี่สิบห้าเนี่ยมันคืออะไรนะ ก็เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดโอเคแสดงว่าตัวแรกต้องเป็นยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสองใช่ไหม แล้วก็ไปเรื่อยๆนะตัวสุดท้ายเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตั้งหารด้วยเจ็ดหาลองดู เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเหลือเศษห้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าอ่าตัวสุดท้ายต้องลงนี่แหละ สิบเอาสิบเจ็ดคูณเจ็ดนี่แหละ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าทดสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเป็นสิบเอ็ดอ่าตัวสุดท้ายคือหนึ่งร้อยสิบเก้า นะ เราอยากรู้ว่า มันมีกี่จำนวนก็คือหาตัว n นั่นเอง หาค่า n นะหาค่า n ใส่สูตรลงไป an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d an หมายถึงตัวสุดท้ายหนึ่งร้อยสิบเก้า เอ หนึ่ง คือยี่สิบแปด n เป็นเท่าไหร่เราไม่รู้ติดไว้ก่อนนะตัว d ก็คือมันห่างเจ็ด เราก็ย้ายยี่สิบแปดไปก่อนนะหนึ่งร้อยสิบเก้าลบยี่สิบแปด เท่ากับ n ลบหนึ่งคูณเจ็ด นักเรียนอย่าไม่ต้องเอาเจ็ดคูณเข้าเพราะถ้าเจ็ดคูณเข้าเนี่ยตัวเลขมันเยอะ อ่าเราลบก่อนเลย เหลือ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สิบเอ็ดลบสองเหลือเก้าทีนี้เอาเจ็ดไปหารเลย ฝั่งนี้จะเป็น n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเอาหนึ่งไปบวก นะก็กลายเป็นสิบสี่ นะคำตอบก็คือ n เป็นสิบสี่นั่นเองคือสิบสี่จำนวนนั่นเอง อ่าต่อไปตัวอย่างที่เก้า ถ้าเจ็ดและยี่สิบห้าเป็นพจน์สองพจน์ของลำดับเลขคณิตโดยมีห้าพจน์เรียงระหว่างสองพจน์นี้ จงหาว่าห้าพจน์ดังกล่าวมันคืออะไรนะ อ่าเราก็จะได้ลำดับออกมาเราเขียนลำดับออกมาก่อนเขาบอกเจ็ดกับยี่สิบห้าเป็นพจน์สองพจน์อ่าแสดงว่าเจ็ดอยู่ข้างหน้านะยี่สิบห้าอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็มีห้าพจน์เรียงอยู่ข้างใน ซึ่ง ตัวต่อจากเจ็ดก็ต้องเป็น เอ สอง ถูกไหม เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก นะเนี่ยตรงกลางมีห้าพจน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพจน์ สรุปแล้วทั้งหมดมีเจ็ดพจน์ด้วยกันนะ เอออ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวอะไรก่อน หาตัว เอ หนึ่ง รู้รู้แล้วหาตัว D เราต้องหาตัว D นะ เออ โดยโดยเราจะใช้ตัวนี้มาช่วยเนี่ย เนี่ยอันนี้คือ A อะไร เอ เจ็ด นะ เราใช้สูตร เอ เจ็ด มาช่วย เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย หก ดี แทนค่าลงไป ยี่สิบห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง คือเจ็ดเนาะ หก ดี แสดงว่า ยี่สิบห้า ลบเจ็ด แล้วเอาหกหารจะเป็นตัว D นะ ยี่สิบห้า ลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่ล่ะ เหลือสิบแปด สิบแปด หารด้วยหก เออ ก็เป็นสามพอดีเนาะ อ่าโอเคเราได้ D เป็นสามละ เอ หนึ่ง เรารู้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะหา เราจะเราจะตอบเลยเราจะไม่ไล่เรียงตามแบบเราจะเราจะตอบห้าตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นห้าพจน์ คือ เอาสามไปบวกเลย สามบวกเจ็ดก็เป็นสิบเนาะ สามบวกเข้าไปเรื่อยๆสิบสาม สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสอง ตอบ นะนี่คือห้าพจน์ที่เราต้องการ อ่ะต่อไปข้อที่สิบ อ่าเป็นโจทย์ปัญหาบ้างนะถ้าจัดไม้เป็นแผ่นกองหนึ่งซ้อนๆกันให้ชั้นล่างมีไม้เรียงตามยาวชิดกันตลอดสี่สิบแปดแผ่น อ่าโอเคครูวาดรูปประกอบนะ สมมุติว่าครูวาดรูป แบบนี้เนาะ เขาบอกว่าชิดกันเนี่ยทั้งหมดมีสี่สิบแปด แต่เราวาดไม่ไหวอ่ะครูวาดคร่าวๆแล้วกันเนาะสมมุติว่าให้เป็นสี่ ชิดกันมีสี่สิบแปดแผ่นเนาะ สี่สิบแปดแผ่น ทีนี้พอชั้นต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าไงชั้นต่อมาเขาบอกว่า ให้แนวกึ่งกลางของไม้แต่ละแผ่นในชั้นนี้อยู่ตรงกลางรอยต่ออ่าโอเคเพราะฉะนั้นครูก็จะลักษณะอ่าชั้นที่สองครูก็จะวางแบบนี้ แสดงว่าจำนวนจำนวนแผ่นเนี่ยมันต้องลดลงใช่ไหม ลดลงหนึ่งแผ่นเนาะ เหลือสี่สิบเจ็ดแผ่น อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆชั้นต่อไปก็สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆเลย เนาะ ทีนี้เขาถามว่า เอ่อ ไปเรื่อยๆจนชั้นบนสุดเหลือไม้แค่แปดแผ่น ชั้นบนสุดเหลือแค่แปดแผ่นจงหาความสูงของกองไม้นี้ถ้าไม้ทุกแผ่นหนาสามเซน โอเค เราก็ต้องหาตัว n ก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่ชั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเขียนลำดับขึ้นมาก่อน ลำดับของเราก็คือเริ่มจากสี่สิบแปดใช่ไหม ลดลงไปเหลือสี่สิบเจ็ดเหลือสี่สิบหกไปเรื่อยๆชั้นสุดท้ายเหลือแปดนะเสร็จแล้วเราก็หาว่าตัว n เป็นเท่าไหร่หา n วิธีการหา n ก็คือใช้สูตร an นั่นเอง an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d ซึ่งเราจะเห็นว่า d ของเราเนี่ย มันคือลบหนึ่ง เพราะมันลดลงเรื่อยๆเนาะเอาแทนลงไป an หมายถึงพจน์สุดท้ายคือแปดนะ อันนี้สี่สิบแปดบวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d d คือลบหนึ่งนะ เอาสี่สิบแปดย้ายมาก่อนเป็นลบ แล้วก็เอาลบหนึ่งหาร จะเหลือ n ลบหนึ่ง แปดลบสี่สิบแปดเหลือลบสี่สิบลบสี่สิบหารด้วยลบหนึ่งคือคือสี่สิบเพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับ สี่สิบบวกด้วยหนึ่งก็เป็นสี่สิบเอ็ด พอเราได้จำนวนชั้นแล้วทีนี้เขาถามความสูง ชั้นหนึ่งเนี่ยมันสูงสาม เพราะฉะนั้นความสูงของเราก็คือเอาสามคูณเข้าไป สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ ตอบ อ่า โอเค
อ่า เดี๋ยวครู เฉลยแบบฝึกหัดข้อ สิบหก ให้ดู สามพจน์แรกของลำดับเลขคณิตนะ เป็น x ลบสาม สอง x ลบแปด x บวกเจ็ด ตามลำดับแล้ว x มีค่าเท่าใด อันนี้เป็นลำดับเลขคณิตแสดงว่าระยะห่างมันเท่ากันใช่ไหมนักเรียน ระยะห่างเท่ากัน นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราใช้วิธี อย่างนี้ก็ได้ d เราหา d ก่อนเนาะ d มีค่าเท่ากับ สอง x ลบแปด ตั้งลบด้วย x ลบสาม หรือเราจะเอา x บวกเจ็ด ตั้ง ลบด้วย สอง x ลบแปด มันจะมีค่าเท่ากันนะ สอง x ลบ x เหลือ x ลบแปด ลบลบสาม ลบแปดบวกสามนะ ลบแปดบวกสาม เหลือลบห้า ฝั่งนี้ x ลบ สอง x เหลือลบ x เจ็ด ลบลบแปด ก็เป็นบวกนะ สิบห้า นะ ย้าย x มาอยู่ข้างเดียวกันเป็น สอง x นะ สิบห้า บวกห้า ก็เป็น ยี่สิบ แสดงว่า x มีค่าเท่ากับ สิบ อ่ะ โอเค เราได้คำตอบแล้ว x เป็น สิบ นะครับ อ่า ต่อไปข้อ สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด อ่า บริษัทขายรถยนต์แห่งหนึ่ง รับซื้อรถยนต์คืนจากผู้ซื้อในอัตราดังนี้ รถยนต์ที่ใช้แล้ว หนึ่ง ปีจะซื้อคืนในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ซื้อจากบริษัทนะ จากบริษัท เอ่อ หนึ่งแสนบาท และหลังจากนั้นราคาของการซื้อคืนจะลดลงปีละ เจ็ดหมื่น ถ้าซื้อรถยนต์จากบริษัทนี้มาในราคา หนึ่ง ล้านบาท จงหาราคาที่บริษัทจะรับซื้อคืน เมื่อใช้ไปแล้ว ห้า ปีนะ อืม อ่า แสดงว่า ราคา หนึ่ง ล้าน เอ หนึ่ง ของเรา เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่ง หมายถึง หนึ่ง หนึ่ง ปีผ่านไปนะ ราคามันจะเหลือ เก้าแสน อืม เสร็จแล้วเขาบอกว่า ยังไงต่อ หลังจากนั้นจะลดลงปีละ เจ็ดหมื่น บาท อืม แสดงว่าค่า D น่ะ มันก็ต้องติดลบใช่ไหม เจ็ดหมื่น นะ D อ่ะคือเจ็ด คือลบ เจ็ดหมื่น อืม โจทย์ถามว่าจงหาราคาที่บริษัทจะรับซื้อคืนเมื่อใช้ไปแล้ว ห้า ปี แสดงว่าหา เอ ห้า นั่นเอง เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี นักเรียนก็แทนค่าลงไป เอ หนึ่ง คือ เก้าแสน นะ บวกด้วย สี่ คูณลบ เจ็ดหมื่น ได้ออกมา เก้า สาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะ อ่า ก็ลบกันออกมา ศูนย์ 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 สิบ ลบแปด เหลือ สอง เจ็ด ลบสอง เหลือ สิบ ลบแปด เหลือ สอง แปด ลบสอง เหลือ หก นะ อืม อ่ะ ทีนี้ครูอยากจะเพิ่มโจทย์ข้อ สิบแปด นะ ข้อ สิบแปด อันนี้คือมันเป็นลักษณะข้อสอบที่เขาออกกันบ่อยมากๆ เวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะ อ่ะ เดี๋ยวครูนักเรียนเขียนตามแล้วกัน ถ้าสามพจน์ ของลำดับ เลขคณิต มีผลรวม เป็น สิบห้า และผลบวก ของ กำลังสอง ของแต่ละพจน์ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด จงหา สามพจน์นี้ อ่ะ นักเรียนดู สามพจน์ของลำดับเลขคณิตในที่นี้หมายถึงสามพจน์ที่มันเรียงกันนะ มีผลรวมเป็น สิบห้า แล้วก็ผลบวกของกำลังสองของแต่ละพจน์เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด เออ อันนี้เขาไม่ได้บอกเลยว่า พจน์แรกเป็นอะไร ดีเป็นอะไร โจทย์ไม่ได้บอกเลย ถ้าเป็นในลักษณะนี้ให้เรากำหนดขึ้นมานะ กำหนดขึ้นมาให้เป็นพจน์กลางเนี่ยเป็น a พจน์ถัดไปจะเป็น a บวก d นะ เพราะว่ามันห่าง d ใช่ไหม พจน์หน้าเนี่ยเราให้เป็น a ลบ d ที่เรากำหนดแบบนี้เพราะว่าเวลารวมกันปุ๊บ มันจะมีตัวหนึ่งหายไปคือตัว d มันจะเหลือหนึ่งตัว เราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะ อ่ะ เราโจทย์บอกว่าผลรวมเนาะ ผลรวมเราก็จับสามตัวรวมกัน a ลบ d บวก a บวกด้วย a บวก d มีค่าเท่ากับ สิบห้า เราจะเห็นว่าลบ d บวก d หายไปเหลือ a สามอันก็คือ สาม a เท่ากับ สิบห้า แสดงว่า a เนี่ยก็คือเลขห้าใช่ไหม พอเราได้ a เป็นห้าเสร็จปุ๊บ เราก็ไปหา กำลังสอง ผลบวกกำลังสอง ผลบวกกำลังสอง หมายถึงเอาแต่ละตัวน่ะยกกำลังสอง เราเอาห้าแทนไปที่ a นะ ก็จะเป็น ห้าลบ d ยกกำลังสอง บวกด้วยห้ากำลังสอง บวกด้วยห้าบวก d ยกกำลังสองอ่ะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดอ่ะ เราก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลบสองหน้าหลังก็เป็น สิบ d บวกหลังกำลังสอง บวกด้วย ยี่สิบห้า บวกด้วย ยี่สิบห้า บวก สิบ d บวก d กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด อ่า ปรากฏว่า ตัวนี้ ลบ สิบ d บวก สิบ d หายไปนะ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า อ่า d กำลังสอง บวก d กำลังสอง เป็น สอง d กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด อ่า สอง d กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด ลบ เจ็ดสิบห้า เหลือเท่าไหร่ เจ็ด ลบ ห้า เหลือ สอง สิบ ลบ เจ็ด เหลือ สาม แสดงว่า d กำลังสอง เท่ากับเอา สอง หารเป็น สิบหก นะ เพราะฉะนั้น d มีค่าเท่ากับบวกลบ สี่ d ของเรามีสิทธิ์เป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะ อ่า โอเค พอเราได้ค่า a กับค่า d มาแล้วใช่ไหม โจทย์ถามว่าจงหาสามพจน์นี้ เราก็เอา a กับ d ไปแทนค่าที่ในในที่เราตั้งไว้ตรงเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าถ้า d เป็นเลขสี่ เราจะได้ลำดับ คือเอาสี่ไปแทนนะ เอ่อ a เป็นห้าใช่ไหม ห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่ง แล้วก็ห้า แล้วก็เก้า อืม ต่อไป ถ้า d เป็นลบสี่เราก็จะได้ลำดับคือ ห้า เอาไปแทนตรงนี้นี่ แทนตรงนี้ a เป็นห้า มันก็จะกลายเป็นเก้านะ สลับกันนะ อืม คำตอบ เรียบร้อย โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ อย่าลืมนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่เหลือนะ อ่า ทั้งหมด สิบห้า ข้อด้วยกัน โอเคครับ สวัสดีครับ